สวัสดีนะครับผม นะครับวันนี้มีสินค้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับเครื่อง อัพ150นะครับข้างในเป็น105นะแต่ข้างนอกเป็น120นะครับ <laughs> นี่อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ <coughs> ตัวนี้ เหมือนกันนะครับ step เดียวกันทำเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับ ก็ตัวนี้ตอนนี้นะราคานะครับ 35,000 บาท อันนี้ราคาเน็ตๆลดไม่ได้แล้วนะ ย้ำนะครับลดไม่ได้แล้วนะครับราคานี้นะครับผมไม่เหลือแน่นอนนะครับเพราะว่าเปลี่ยนหมดทั้งคันจริงๆทั้งถังน้ำมันนะครับนี่ พวกถังน้ำมันพวกฝาครอบกระโปรงฝามือหมุนหน้านะครับที่เปลี่ยนใหม่มีเปลี่ยนเฟือง ฝาสูบ แล้วก็ลูกปั๊มหัวฉีด นะครับอันนี้เปลี่ยนเยอะนะครับเปลี่ยนเยอะนะเดี๋ยวชุดเนี่ยใหม่หมดทั้งหมดนะครับเนี่ยดูข้างนี้กันเลยนะครับ นี่ใหม่ทั้งหมดนะครับก็จะมีเก่าแค่หม้อน้ำนะครับโมเล่ คอเวียงก้าน อ่างแค่นี้เอง คือของเก่ามีแค่นี้นะครับ นอกนั้นใหม่หมดเลยนะครับนี่ สีอันนี้คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับเนี่ย คือผมไม่ได้ทำสีนะ ทำเฉพาะสีโครงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ข้างในเป็น150นะครับ เราติดฟังเสียงนี่ช่าง ติดไหมเนี่ย หมุนนี่ไม่น่าติดเลย ไอ้นี่ยังไม่ได้จูนเลย เอาเราเร่งนี่ควันเยอะไหม อันนี้มีชุดไล่ข้างนะเบี้ยวเบอร์หนึ่งเสียงจะเคกหน่อยนะครับเพราะว่าท่อมันเดิมนะครับมันเงียบแต่ใส่ท่อดังนี่เสียงจะพอดีเลยนะครับ ช่างต่อติดไฟหน้าได้ไหมน่ะ หรือจะไม่ได้ต่อสายไว้ แหม อ้าว อ่ะเปิดไฟหน้าเลย เขาเปิดไฟเลี้ยวนี่ ไฟเลี้ยวอ่ะ
ไม่ได้ต่อสายไว้
เงียบดีเนี่ยเฮ้ย แม่ทั้งใส่ตัวนี้ไม่เหนื่อย เนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะครับ คือเครื่องบางตัวเนี่ยมันก็ไม่หอบนะครับ มันแล้วแต่เครื่องนะครับคราวนี้ถามว่า รถหอบไม่หอบมันแตกต่างกันยังไง มันเหมือนคุณค่าทางใจนะครับ <laughs> อย่าไปคิดอะไรมาก วิ่งเหมือนกันกำลังเท่าเดิมนะครับ
บางทีใช้งานไปหอบทีก็ไอ้ตัวที่หอบ
อ่ะโอเคนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ทักมานะเบอร์โทรนะครับ 087 312 7989 นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ